สวัสดีค่ะ ชื่อวันลีใจเย็นนะคะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนคลองnumkemtanjai เรามีผลิตภัณฑ์หลายอย่างนะคะ แต่เป็นผลิตภัณฑ์จากแปรรูปจากผลไม้ เราก็จะเน้นทุเรียนกับมังคุดนะคะ ทุเรียนมังคุดนะคะ อ่า เช่นแครกเกอร์ เมี่ยงทุเรียน อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกเลยนะคะ เมี่ยงทุเรียน แล้วก็แครกเกอร์หน้าทุเรียน แครกเกอร์หน้าทุเรียน อันนี้คือชิ้นใหญ่ แล้วก็เป็น มินิแครกเกอร์ชิ้นเล็ก แล้วก็ชีสหน้าทุเรียนนะคะ แล้วก็มาเป็นข้าวกรอบหน้าทุเรียนค่ะ เราก็จะมีขนาดเล็กขนาดใหญ่ เล็กใหญ่ คือ ลูกค้าหยิบต้องได้เนาะค่ะ ในส่วนของมังคุดเราก็จะมีรสดั้งเดิม นะคะ รสดั้งเดิม อันนี้จะเป็นรสเค็ม อ่า อันนี้จะเป็น ชีสชีสมังคุดอบเนย อันนี้คือของวัยรุ่นนะคะ อันนี้คือเราจะมองกลุ่มลูกค้า อยู่สองกลุ่มคือวัยทำงานกับวัยรุ่นเนาะค่ะ ในส่วนของมังคุดกวน อันนี้นะคะ มังคุดกวน ค่ะ อันนี้คือความอร่อยเป็นเลิศณปีสี่สี่นะคะ ก็ยังอร่อยเหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของมังคุดกวนตัวเนี้ยนะคะ เราก็พัฒนา เป็นคุกกี้สอดไส้มังคุด ตัวเนี้ยค่ะ คุกกี้สอดไส้มังคุด นะ ออกปีใหม่เนี่ยค่ะ เป็นของฝันของฝาก นะคะ ของฝันของฝาก ความอร่อยยังเป็นเลิศอยู่เหมือนเดิมนะคะค่ะ แล้วก็เป็นมังคุด อบน้ำผึ้งนะคะ มังคุดอบน้ำผึ้ง แล้วก็เป็น ซอสมังคุดตัวเนี้ยค่ะ อ่า เราจะ เน้นคือทุเรียนกับมังคุด นะคะ ที่เราโดดเด่นสำหรับกลุ่มเราเนาะ อันนี้คือเราจะแบ่งเป็นว่า ผลิตภัณฑ์สามน้ำ อันนี้คือน้ำจืด นะคะ น้ำจืดในส่วนของน้ำเค็มนะคะ ในส่วนของน้ำเค็มก็มี ปูอบโอ่งนะคะ ปูอบโอ่ง ต้มยำก็แตก ปลาอบกระวานนะคะ อันนี้ในส่วนของน้ำเค็ม อันนี้ก็เป็นน้ำก่อย นะคะ น้ำก่อยคือเราจะเลือกพืชที่มีขึ้นในชุมชนของเรานะคะ น้ำจืดน้ำเค็มเจอกันก็จะเป็นน้ำก่อย แล้วก็จะมีพืชคือใบขู่อะค่ะ ขึ้นเยอะเลย เราก็เอาเป็นใบขู่ ใบขู่อันเนี้ยค่ะ ไม่ต้องชงชาแล้ว แกะทานได้เลยนะคะ อันนี้คือเหมาะกับผู้รักสุขภาพ ปรับสมดุลร่างกายนะคะ ตามสูตรโบราณที่เขากินชาใบขู่ แต่เรามาพัฒนาเป็นใบขู่อบกรอบนะคะ ทำเป็นคล้ายๆสาหร่ายนะคะ อันนี้คือผู้สูงวัย นะคะ แล้วเราก็จับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือวัยเด็กนะคะ วัยเด็ก คืออันนี้คือใบขู่ผสมสาหร่าย แล้วเราก็โรยหน้าทุเรียน นะคะเราก็จะได้เป็นสองกลุ่มแล้วก็เราก็ทำตัวที่เรากำลังจับใหม่ก็คือตัวส้มส้มจี๊ดส้มปี๊ดอะค่ะ ส้มปี๊ดเพราะว่าในจันทบุรีเนี่ยค่ะ จะเป็นพืชของจันทบุรีเลยเขาก็เอาส้มส้มปี๊ดเนี่ยมาพัฒนาเป็นน้ำมะปี๊ดอะไรเงี้ยค่ะน้ำมะปี๊ดบังเอิญว่าที่สวนเนี่ยปลูกมะปี๊ดเยอะก็เลยบีบน้ำมะปี๊ดอะส่งและบีบจันทร์ อ่าแล้วก็เอาเปลือกเปลือกตัวเนี้ยค่ะเปลือกมะปี๊ดอะค่ะมาทำเป็นบ๊วยบ๊วยมะปี๊ดเป็นมะปี๊ดแช่อิ่ม อบน้ำผึ้งนะคะทำให้ชุ่มคอนะค่ะ อันนี้ก็มะปี๊ดเนาะแต่อันนี้ก็คือพริกไทยนะอันนี้ในด้านสุขภาพเหมือนกัน นะอันนี้เป็นพริกไทยเป็นพริกไทยหวานนะเป็นพริกไทยหวานที่ว่า ช่วยในการเผาผลาญอาหารเราเน้นด้านลดน้ำหนักอะค่ะอันนี้นะคะเป็นพริกไทยหวาน ทำจากพริกไทยที่โดนพายุหรือว่ามีปัญหาพริกไทยอ่อนนำมาแปรรูปเป็นพริกไทยหวาน ทำให้ ในช่วยในการย่อยอาหารเผาผลาญอาหารในร่างกาย อันนี้ก็ทานหลังอาหาร นะข้างละสี่ห้าเม็ดนะ ในส่วนของตัวเนี้ยค่ะ จะเป็นสืบสานภูมิปัญญา เป็นเส้นจันทร์ผัดปู นะคะมาพัฒนาเป็นเส้นจันทร์ผัดปูอบกรอบ นะคะอ่าอันนี้สืบสานภูมิปัญญาแล้วก็สร้างมูลค่า สร้างมูลค่าผลิตผล เนาะเสริมรายได้แก่ชุมชนมุ่งพัฒนาผลิตภัณฑ์สู่สากลนะคะอันนี้เป็นวิสัยทัศน์ของกลุ่มเราเลยนะเราตั้งขึ้นมาว่ากลุ่มเรา เดินไปทิศทางไหนตามวิสัยทัศน์อะค่ะสืบสานภูมิปัญญานะคะภูมิปัญญาก็มีอะไรคะก็คือปลากระพงต้มกระวาน เราก็เอามาพัฒนาเป็นปลากระพงอบกระวานเพราะเราต้องการให้สินค้าเนี่ยออกไปสู่ข้างนอก โดยที่ว่ามีอายุนานขึ้นนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ค่ะต้มยำ ต้มยำโป๊แตกอย่างเงี้ยค่ะเราจะเห็นเป็นหม้อๆเนาะแต่ที่เนี่ยแกะแล้วทานได้เลยอันนี้คือสืบสานภูมิปัญญานะคะ อ่าแล้วก็ตัวนี้ทำดังมากเลยคนรู้จักคลองน้ำเค็มเยอะก็เพราะตัวนี้ค่ะปูอบโอ่ง นะคะ ปูอบโอ่งทำจากปูกระตอยนะคะ ลักษณะเด่นของปูอบโอ่งแล้วก็คือผัดซอสมังคุด ที่หนูเห็นตรงนั้นนะคือเราทำขึ้นมาเพื่อ วัตถุประสงค์หลักคือผัดอาหารทะเลนะคะก็คือต้มยำโป๊แตกรสซอสมังคุดแล้วก็ปูอบโอ่งผัดซอสมังคุดอันนี้เนาะก็เลยเป็นเป็นเอกลักษณ์ของเราเลย ว่าที่นี่ต้องเป็น ปูอบโอ่งซอสมังคุดอย่างเงี้ยค่ะเป็นเอกลักษณ์ของเราเลยนะคะแล้วก็ตัว ตัวล่าสุดเนี่ยค่ะก็เป็นผงโรยข้าว เพราะเราต้องการจับ ผู้ ผู้สูงวัย ที่ตอนนี้เขาบอกว่าสังคมไทยเป็นสังคม ยุคผู้สูงวัยเนาะ เราก็ต้องการทำสินค้าให้แก่กลุ่มนั้นนะคะที่ว่าไม่ค่อยมีฟันเคี้ยวใช่ไหมเราก็เอาเป็นผงโรยข้าว นะผงโรยข้าวให้สำหรับผู้สูงวัยก็จะเป็นรสปลากระพงอบกระวาน รสปูอบโอ่งแล้วก็รสต้มยำโป๊แตกอันนี้คือสามรสที่เราทำขึ้นมา เนาะอันนี้ก็จะได้ทั้งผู้สูงวัยในสังคม ที่ปัจจุบันเนี้ยผู้สูงอายุเยอะขึ้นแต่ตัวนี้ก็จะจับกลุ่มอีกกลุ่มนึงก็คือเด็กที่อยู่หอ นะเด็กนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาชื่นชอบผงโรยข้าวของญี่ปุ่นมากดังนั้นเราทำตัวนี้ขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ของกลุ่มนี้เพจขนมคุณยายของฝากเมืองจันท์ด้วยนะคะแล้วก็มีขายใน Shopee Shopee แล้วก็เบอร์โทรของเราก็คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก สาม สอง หก สาม เจ็ด หรือทัก Line มา เอ็น แปด หก แปด ห้า นะคะ ส่งทั่วประเทศค่ะ